สวัสดีค่ะ พบกับป้าวรรณออสเตรเลีย Channel อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็เกาะติดอยู่กับคดีของน้องชมพู่ จนไม่ได้หลับไม่ได้นอนนะคะ หน้าตาก็ดูหม่นหมองเศร้าสร้อยตามน้องชมพู่ด้วยก็เพราะว่าไม่ได้หลับไม่ได้นอนจริงๆ นอนตื่นทีไรก็ต้องมาอ่านข่าวคดีน้องชมพู่ทุกวันเลยทุกตีสองก็แล้วตีสามก็แล้วนะคะ ก็นอนไม่อิ่ม ก็ทำให้เหนื่อยก็ทำให้เพลีย วันนี้นะคะป้าวรรณก็อยากจะมาถามว่าใครกันแน่ที่เป็นคนที่ทำร้ายให้น้องเอ่อเสียชีวิต ใครที่เป็นฆาตกรหรือใครที่มีส่วนรู้เห็นเกี่ยวกับการเสียชีวิตของน้องน่ะ ขอร้องให้ไปบอกตำรวจเถอะ คดีมันจะได้จบจบเสียทีและอีกอย่างหนึ่งตัวท่านที่เกี่ยวข้องกับคดีเนี่ย ท่านก็จะได้ลดหย่อนผ่อนโทษลงบ้าง สิ่งที่แน่ๆที่ป้าวรรณทราบก็คือตำรวจเขามีหลักฐานหมดแล้ว นะคะ อย่าดีใจนะคะว่าไม่มี ดี เอ็น เอ ในตัวน้องน่ะ อย่าดีใจนะคะ เพราะว่า เรื่องโทรศัพท์เรื่องอะไรต่างๆ เอ่อ ทุกสิ่งทุกอย่างตั้งแต่การวางแผนการพล็อตอะไรต่างๆ ในเนื้อเรื่องของคดีน้องชมพู่เนี่ยตำรวจเขาเก็บไว้เรียบร้อยแล้ว และอย่าลืมนะคะว่า ผู้สื่อข่าวได้บันทึกเสียงของท่านไว้ ลงไว้ในข่าวทุกขั้นทุกตอนหมดแล้ว ดังนั้น บุคคลผู้ต้องสงสัยบุคคลผู้ น่าจะเกี่ยวข้องตำรวจเขามีแล้วชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ดังนั้นคดีนี้เขาจะยังไม่แขวนแน่นอนนะคะ แล้วก็ ป้าวรรณคิดว่าตำรวจเขารู้แล้วว่าเป็นใครนะคะแต่ยังไม่ฟันธงฉะนั้นชิ่งเข้าไปมอบตัวก่อนเลยค่ะอย่างน้อยๆโทษก็จะได้เบาลง หากฟังคลิปของป้าวรรณนี้แล้วนะคะให้รีบเลยนะคะรีบไปมอบตัวเลยไปมอบตัวเลยนะคะ ไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ หรือ ที่ใดที่หนึ่งที่ท่านคิดว่าไม่มีนักข่าวก็ได้ เพื่อว่าเมื่อมีการนำเสนอไปถึงเอ่อฟ้องศาลไปแล้วศาลจะได้ เอ่อลดหย่อนผ่อนโทษให้ท่าน หรือท่านที่เป็นคนผู้เกี่ยวข้อง คดีท่านคดีนี้ท่านก็อาจจะได้ ผ่อนหนักเป็นเบาอาจจะได้ไม่ต้องติดคุกติดตารางนะคะ แล้วก็ฝากไปถึงพี่น้องชาวบ้านกกอกทุกท่านนะคะใครที่ทราบรู้ความจริงนี้นะคะก็ให้เขียนจดหมายหรือส่งอีเมลถึงสำนักงานตำรวจแห่งชาติ หรือ ติดต่อกับตำรวจผู้ใหญ่หรือใครก็ได้ที่จะ เอ่อ ให้เป็นที่ทราบว่าใครกันแน่ที่ทำร้ายน้องนะคะ คดีนี้จะได้จบจบสักที ถ้าเป็นคดีที่เมืองนอกป่านนี้จบไปแล้วนะคะเขาจะไม่เก็บไว้นานขนาดนี้ ก็อยากจะฝากถึงฆาตกรฝากถึงผู้เกี่ยวข้องให้รีบ เอ่อ เข้ามอบตัวโดยเร็วนะคะ ก่อนที่ท่านจะไม่มีที่ยืนในสังคมอีกต่อไป และโทษของท่านก็หนัก แล้วก็ป้าวรรณคิดว่าคนไทยทั้งประเทศไทยและคนไทยในต่างประเทศก็จะให้อภัยท่านนะคะ ถึงแม้ว่าน้องได้เสียชีวิตไปแล้ว แต่เมื่อคุณทำผิด คุณสำนึกผิด คนทุกคนก็ย่อมให้อภัย และคุณก็ต้องรับกรรมไปตามที่คุณกระทำนั้นนะคะ พูดแล้วจะร้องไห้สงสารน้องชมพู่นะคะ นะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะคะ ฝากให้ท่านที่เกี่ยวข้องกับคดีของน้องชมพู่นี้เข้ามอบตัวโดยเร็วก่อนที่จะสายเกินไป สำหรับวันนี้ป้าวรรณขอฝากไว้แค่นี้ หากท่านมีความเห็นหรือว่าคิดว่าคำพูดของป้าวรรณถูกต้องที่แนะนำให้คนร้ายไปมอบตัวก็อย่าลืมกดไลค์หรือว่ากดติดตามป้าวรรณนะคะ จะได้พูดคุยกันในเรื่องอื่นๆอีก สำหรับวันนี้ป้าวรรณขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ.